เย้ ใช่
คุณโรเตอร์เหนื่อย
อ๋อนี่คือไลฟ์เหรอ
อะไร
อันนี้
อ่ะแบ่งปันหน่อยค่ะ
เหมือนเรื่องไลฟ์ไปยังไงไม่รู้
นี่คุณเป็นบ่อยเปล่า เฮ้ยคุณชายเป็นไงบ้างคะเหมือนเด็กเลยอ่ะ
ไม่ตอนแรกพี่ดิวแบบเอ๊ะ
ใครวะ
ฉันจะแต่งเวอร์ไว้เปล่าพอเห็นตูแล้ว
พี่ก็ไปเปลี่ยนชุดคืนเลยทีเดียว
จริงๆจริงๆตอนแรกใส่ชุดนี้มา
อุ้ยนี่มีญาติญาติใครเข้ามาเนี่ย ญาติใครเนี่ย อ่ะแบ่งแบ่งปันญาติหน่อยค่ะ แบ่งปันญาติหน่อย
ดีก็ฟังต่อไปครับถ้าเออมันดีก็ฟังต่อไปดีแต่ดีแน่นอน
อันนี้มีกอดกันแล้วหนึ่ง
แต่ของหวานแบบสั่งก่อนเพื่อนเราก็คือ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ว้าว
แม่ทำรูป เอ ไอ ให้เรา
อ่ะอ่ะ
ใครเนี่ย
ได้ทุกคนนะได้ทุกคน
ใครเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ
พี่เก็บความขอบคุณ
ว้าว
อันนี้ที่ที่ประเทศไหนคะที่ถ่ายรูปมา
อันนี้บาร์บี้
ประเทศวังน้ำเขียว
อันนี้บาร์บี้นะเนี่ย อ่ะนี่อ่ะ
เฮ้ยโหใหญ่
โอ้โห
สวยอ่ะ
มาเขาเป็นเจ้าหญิง
คนนี้แบบ เอ ไอ จับยากมากเพราะว่า เพราะ เอ ไอ นึกว่าเป็นผู้ชาย
ก็เลยได้รูปปกติ
ขอบคุณใส่แว่น
แต่ของหวานน่ะเตยสั่งผิดยังไม่มาใหม่เลย
สวยมาก
รอหน่อยนะเดี๋ยวส่งตามไป
เอ้าทำไมทำผิดอ่ะยังไงหรอ
เนี่ยมันบางเลย
เป็นคนพิเศษ
ขอบคุณค่ะ
คนนี้ก็เหมือนกันสั่งผิด
หน้าตาเหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นเลยเนาะตามันใหญ่
แต่อันนี้แบบโคตรเท่เท่มากเลยผู้ชายเลย
เราได้คอนเทนต์แล้วเดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้าให้เหมือน
ไหนไหนเล่าให้ฟังซิยังไงคะ
ๆโอ้ยเท่มากใช่
พี่เลี้ยงไปจูนอะไรมาเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
เป็นทอมเลยอ่ะ
จูนจูนนะฟังจูน
อ๋อ ฟังอันนี้
เขาจับแบบอารมณ์งงของเรามา
ฟัง
เพราะว่าเป็น
คือส่วนใหญ่เพื่อนจะเพื่อนเพื่อนจะมีซอสกันใช่ไหมก็จะเจอซอสของตัวเองแต่ตัวเองไม่เข้าใจว่าตัวเองอะเจอซอส
ว้าวอันนั้นแบบอารมณ์
แต่ก็รวยไปแล้ว
แขกตุรกี
ก็
เราด้วย
ก็เลยเตยบอกว่าอยากได้อะไรก็ให้พูดแบบนั้น
ตัวละครใน
ก็เลยบอกว่าฉันจูนซอสเก่งมาก
เออ ก็พูดอย่างนี้
ฉัน
ฉันจูนซอสเก่งมาก
แล้วก็ ถ้าถ้าวันไหนเราไม่อยากนั่งสมาธิอ่ะเราก็จะไปฟัง จูนจิตกับต้นกำเนิด
อันนี้ลายมือเตยใช่ป่ะ
แล้วเวลา แล้วเวลาเจออะไรมากระทบก็ไม่รู้สึก
ลายมือเด็กๆนะ
รู้สึกเบา
เฉย รู้สึกเฉยๆรู้สึกแตกต่างเพราะตอนแรกบางทีเราเจอ
โชว์โชว์อะโชว์โชว์ จูนจิตกับพลังงานต้นกำเนิด
สีมันสวยจะถ่ายรูป
ของเพจสัจธรรมแปลให้แล้ว
เนาะแล้วก็เบา
เบาเบาเพราะตอนแรกเราฟัง เราไปเจอคอนทราสต์หรือว่าเสียงดังๆหรือข่าวลบๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่ชอบไงเราก็จะหงุดหงิด
พิมพ์สวย ทาหน้าบอกทาหน้า
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเราก็ฟังอันเนี้ยอยู่ประมาณสักสองวันแล้วก็พยายามแปลที่เขาแปลให้
ฉันว่ามนทนา
แปลให้ในนั้นอะที่เป็นซับภาษาไทยอะก็ฟังฟัง แล้วสักพักเราก็ไปเจอเรื่องเดิมนี่แหละ
เพราะล่าล่าสุดได้ยินสิคุณพลอยครูพลอย
แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย ทำไมวันนี้เราเฉยอะ
ใช่บอกเรียกเจ้ามนทนานั่นแหละค่ะ
จากเรื่องที่มันเคยส่งผลต่อเรา
มันปี๊ดมันปี๊ดมันปี๊ดเงี้ย
สมมุติเราเคยปี๊ดก็ไม่มีความรู้สึก
ใช่ เออเราเราบางทีเราปี๊ดเรา
เบาเลยนะเบา
เรารู้ว่าเราปี๊ดอะเราหนีไปหนีออกจากตรงนั้นไป
อ่า ก่อนหน้านี้จะหนี
แต่
แต่ตอนนี้มันไม่มากระทบเราแล้ว
แต่ มันไม่ปี๊ดแล้วก็ฟังแล้วเราก็เฉยๆแล้วเออ ทำไมวันนี้ก็เมื่อวานมันไม่เหมือนกันก็เลยอ๋อสงสัยเราไปฟังอันนี้มาเดี๋ยวเราต้องกลับไปฟังบ่อย
เหนือแล้วไง เหนือไปแล้ว ไปฟังกันได้นะคะ อะไรนะคะ บอกเพื่อนเขา
ๆจูนจิตกับต้นกำเนิด
นี่ มีฟังบทสวดด้วยนะ ใช่ไหม
มีฟังบทสวด
แต่จะทำเงินไหลเข้า
สัจธรรมเงินไหลเข้าคือบางทีเราเรียนเยอะๆแล้วเตยบอกว่าเรียนเยอะหลายอาจารย์แล้วมันจะมึนจริงๆมันก็มึนจริงๆแล้วแบบ
จริง
คนนู้นก็อยากฟังคนนี้ก็อยากฟังพอฟังถึงเตยเสร็จแล้วเอ๊ะอยากจะฟังตรงโน้นอีกอะ
อย่างนี้ กดอะไรลงเหมือนกันแต่คิดว่าปวดหัวมาก
ใจไปอยู่นู่นแล้วไม่อยู่กับเตยแล้ว <laughs> ก็เลยก็อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยแล้วก็รีแลกซ์
ขมับเลย เลยบอกว่ามันเกาะสมอง
แล้วก็ถ้าถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็จะไปฟังบทสวดเงินไหลเข้า
แล้วพออีกวันก็เหมือนเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงเลยนะคะ
บทสวดเงินไหลเข้านะค
พอเรารับ
มันเข้าจริงๆนะพอเวลาเราฟัง
ะ อ่ะอ๋อแล้วก็เงินเข้าจริง
ไม่กลัวคือมันทำได้
ออเดอร์มันก็จะเข้า
มันมากกว่า
ๆ อันนี้เป็นแบบ
มา
อะไรเงี้ยก็เลยไปฟัง
มหาเศรษฐีนะเนี่ย นอนเฉยๆก็รวยเนาะ ของแท้อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
มันมันเหมือนมันเหมือน
โห นี่คุณตู่คอมเมนต์มา
เรื่อง แล้วพอมันก็จะ
อ่ะแจกถุง
แจกถุงด้วยขอบคุณค่ะ
<laughs> เอามาค่ะ นี่เออ
อีกแล้วอ่ะ
โหอ่ะโชว์หน่อย โชว์หน่อยลูก
โชว์อะไรเอาโชว์นี่
โชว์หน่อยนี่ใครเนี่ยหล่อจริงๆเลยอ่ะ
ฮะอันนี้
ไว้เขาไหมเนี่ย
ฮะเออใคร เหมือนไหมเนี่ย
<laughs> เหมือนไหม
ฮะ ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยเหรอ
<laughs> เหมือนตรงไหนนะ
<laughs>
เท่ค่ะเท่เหมือนกัน
เออฮะเหมือนเหมือนตรงเออด้านล่าง
เออเอไอจับ
เอ ไอ จับได้ว่า
ไก่กังหันเนี่ย
เหมือน
เนอะ
ฮะ
กัน
เฮ้ยอ่ะแบ่งแบ่งปันหน่อยเร็ว แบ่งปันหน่อย แบ่งปันอะไรอีกอะ
เออ
พูดไปเยอะแล้ว
เออนั่นนั่นเนี่ยฮะ
นี่บอก นี่บอกว่าเนื้อหาแน่นใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ฮะเรื่องอะไรฮะ
ที่พี่เอบอกอะ บอกว่าพอมาฟังอันนี้แล้วรู้สึกเนื้อหาแน่นมาก
ใช่เออใช่ครับก็คือให้ให้ให้เยอะ ให้เยอะ ดีกว่าฮะให้เยอะให้เยอะเออพูดแค่นี้ดีกว่าฮะให้เยอะก็ก็มาฟังลองไปฟังดูแล้วกันนะครับว่าก็ของใครของมันนะครับใครฟังใครได้ครับ
เออ แล้วก็นั่งยิ้มเลยเนาะ
อ่าฮะ จบ
อยู่บ้านก็นั่งยิ้มคนเดียวอย่างนี้ไหมคะ
ไม่นั่งฮะถ้ายิ้มคนเดียว
<laughs> อันนี้ไหนฝากร้านเขาหน่อยสิ ฝากร้านหน่อยเร็วเผื่อใครเขาชอบ adventure
อ๋อก็หกสามบีบีกันครับ
หกสามบีบีกัน
ครับ
ก็คือยิงบีบีกัน
ครับ
แล้ววิ่งล่ะวิ่ง
วิ่งก็วิ่งนะวิ่งใน Bangkok Trail ครับ
นี่ Bangkok Trail อ๋อคนละชื่อแต่อยู่ที่เดียวกันไหมคะ
ฮะ ครับก็ใกล้ๆกันครับ
ก็เป็นวิ่งแบบ
วิ่ง trail ครับวิ่ง trail
วิ่ง trail วิ่ง trail คืออะไรคะ
ฮะในในป่าวิ่งในป่า
เผื่อใครแบบ
ปั่นในป่าวิ่งในป่าฮะ
วิ่งถนนเรียบๆแล้วเบื่อก็ไปวิ่งในป่าได้ก็จะเป็นสนามวิ่ง
ใช่ ใช่
trail
ใช่เพราะว่าเวลาวิ่ง trail เนี่ยมันก็จะมีพวกอุปสรรคต่างๆก็
อ่า
ก็ต้องคอยคือต้องมีสติในการวิ่งอ่ะ
ทำไมหน้าขาวเกิน
นี
แล้วก็ไปก็ไม่เจอใคร
่ บางคนเขาพ่อแม่เขาพาลูกไปปั่นจักรยานก็มี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้เนาะที่ที่ไหนคะที่ไหนคะ
ฮะ หกสามบีบีกันครับกับ Bangkok Trail ครับ
เออ โอ้โหหกสามบีบีกันกับ Bangkok Trail นะคะไปกันได้เลย
ครับ
จริงๆทำปลาท่องโกะ
ครับ
ก็จะหุ่นลีนแบบนี้
น่าจะ น่าจะ
ฮะ
แบบ
แบงคอกเทล
ทำไมฮะ
ไม่ใช่
ฮะ
แล้วก็จะยิ้มแบบ
เครื่องดื่ม
Bangkok Trail
นี้แล้วก็จะอารมณ์ดียิ้มแบบนี้
ฮะ
เรียนแบบเจอตัว
โอ้โห
ฮะตามนั้นครับ
เดี๋ยวเรียนในออนไลน์ก่อนแล้วเดี๋ยว
สุดยอด
ครับก็
อ่ะแจกถุง
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
<laughs>
ได้ถุงกลับบ้าน
แจกถุง
โบนัสโบนัสแจกถุง
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เอกจะพูดอะไร
ไม่แบบว่าคุณเตยนี่คิดมาให้หมดเลยคือให้ของเสร็จแล้วก็ให้ถุงใส่ของกลับบ้านด้วยจะได้ไม่ต้องถือลุงลังนะฮะ
ใช่ ใช่
ดีครับ
โอ้โห หล่อเชียว
เดี๋ยวเอาเอาห่อกับข้าวกลับบ้านด้วยนะ
เอ
เดี๋ยวผมสั่ง
เออดี
อได้เอาถุงมาด้วยไหมคะเนี่ยน่าจะ
ไม่ได้เอามา
นี่ไงเฟรนช์ฟราย
พกถุงมาด้วย
ฮะ
นะ
เฟรนช์ฟรายเอากลับบ้าน
เออ
ว่าถุงเล็กไปหน่อยคุณเตยใส่ไม่ได้
<laughs> กะกะขนาดไม่ถูกเลยเนี่ย นี่อ่ะ ไหนบาร์บี้เป็นยังไงบ้างคะ
บาร์บี้ก็
บาร์บี้เนี่ย
happy สดใสไม่ไหวเบิกบานใจ
บาร์บี้แบบ บาร์บี้ส่งไว้อยากกินกุ้งแล้วบาร์บี้ก็ได้กินพอดี
ใช่ วันนี้ก็บอกเขาว่าฉันพาเธอไปเที่ยวนะไปเจอประสบการณ์เด็ดๆเหมือนเมื่อวาน
อืม
ก็เลยวันนี้ก็มา ฝากคีย์ไหม
อันนี้เป็นเป็นคนเลือกสถานที่ด้วยนะเนี่ย
<laughs> ถูกใจไหมคะ
อยากได้อยากได้ที่ถ่ายรูปสวยใช่ไหมคะบาร์บี้
ใช่ใช่เลือกเพราะที่ถ่ายรูปสวยเท่านั้นเลยค่ะ
อาหารก็อร่อยค่ะ
เนาะก็เป็นเป็นประสบการณ์จริงอาหารก็อร่อยเนาะ ดีมาก
เนาะ อยากฝากคีย์อะไรให้เพื่อนๆไหมคะเผื่อเพื่อน
ๆจริงๆก็
ที่เขาฝึกเขาจะได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนบาร์บี้
ล่าสุดเลย ล่าสุดเลยที่ฟังจากเตยนั่นแหละก็คือถ้าเราอยากจะพรุ่งนี้อารมณ์แบบไหนก่อนนอนวันนี้ เราควรจะเอาสิ่งนั้นน่ะใส่เข้าไปเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จูนใช่ไหมมีสมาธิหรือว่าเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอะสั่งจักรวาลอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะว่าสิ่งที่เราต้องการพรุ่งนี้คืออะไรขายดีร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วเราก็หลับไปกับประโยชน์นั้นๆแล้วก็ตื่นเช้ามาก็เราจะได้พลังงานนั้น ก็เราก็ตื่นเช้ามาเราก็จูนอีกรอบนึง จูนอีกรอบนึงแล้วก็มาเขียนสั่งงานจักรวาลอีกรอบนึงเพราะ
ว้าว
เพราะพี่ก็จำเมื่อก่อนเนี่ยจะเขียนเขียนโดยที่ไม่ได้สังเกตอารมณ์ตัวเองว่าแบบจูนหรือเปล่านิ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอพอพอฟังแล้วก็หนำเตยบอกว่าต้องจูนก่อนแล้วค่อยไปเขียน
อ๋อก่อนหน้านี้เราสร้างเราไม่ได้เปิดรับใช่ไหม
ใช่เหมือนแบบ
คราวนี้เราก็เปิดรับแล้วเราก็ไปสร้าง
ใช่เหมือนเบิก เบิกบานก่อนแล้วค่อยไปไปเสกสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่อยไปเขียน
แพงมากคีแพง
แพงเวอร์แพงเวอร์
ค่ะ เอาไป
แพงเวอร์
ขอบคุณค่ะ อาหารอร่อยเครื่องดื่มอร่อยเค้กอร่อยนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากค่ะ
อ่า
อุ้ยแม่ลืมแม่ลืม
อ่ะโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
แม่ แม่ลืมโชว์ สวยมากบาร์บี้จริงๆได้สองอัน
ได้สองอันเลย
อันนี้ตอนแรกสั่งผิด
เลยเราทำผิด
แล้วคราวเนี้ย
ปิดไซส์
พอดีก็ผิดเพราะว่าเจอตอนแรกจะสั่งอันนี้ไง
อ๋อโอเค
เราก็เลยทันแต่ว่าของคุณมณฑนาเดี๋ยวส่งตามไป
ได้สองอันไป อ๋อ โอเค
ขอบคุณค่ะ
นี่คนนี้ก็คือเอ
ใช
ไอ จับยากมากนึกว่าเป็นหน้าผู้ชาย
่
เหมือนณเดชน์
เท่มาก
มามุมนี้เลย นี่
เป็นไงบ้าง
นั่งไหม
แบ่งปันหน่อยไหมคะนี่หัวหน้าห้องเลยมั้งเนี่ย
แองปัน แองปันก็คือ
หัวหน้าห้องหัวหน้าห้อง
หัวหน้าห้อง
หัวหน้าห้องอันนี้คือแบบนั่งครึ่งไหมเราเป็นคนตัวเล็ก
ไม่เป็นไรไม่ได้ บ้า
<laughs> เป็น
เกรงใจเหรอ
นี่ไงเนี่ยด็อกเตอร์ถามหาอยู่ว่าพ่อกบไปไหนก็เลยบอกว่าพ่อกบรวยแล้วก็เลยแบบเงียบ
อ๋อ
เอาพ่อกบพ่อกบมาเหรอ
ก็เลยเป็นประมาณแบบ
คิดถึงทำไมไม่มา
จำเราไม่ได้แล้วเพราะว่ารวยไง
อืม มาหาเราไม่ถูกแล้ว
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าสัจธรรมจะจัดลงเรือนะคะ
เรือ
หวังว่าจะไม่เจอ
ล่องเรือ
ลงเรือ
เรือข้ามฟาก
ใช่เฮ้ยสัจธรรม
เรือข้ามฟากไปปากเกร็ด
สั้นมาก จ้ะดี
แบ่งปันหน่อยสิแบ่งปันหน่อยอ่ะเทคนิค
แบ่งปัน แบ่งปันก็คือ
นั่งสมาธิก็ได้อ่ะนั่งสมาธิ
โอ้
เอาไปอันนึงก่อนนะคะที่คิดว่าสำคัญมากก็คือเรื่องของการเลือกจงใจเลือก แล้วก็การที่จะจงใจเลือกได้ก็คือ สติเนาะบางทีเราก็หลงลืมมันไม่ไม่ไม่ถ้ามันยังไม่ใช่นิสัยเราอะยังไม่ใช่การเป็นอะมันก็ต้องมีสติรู้ตัวพอเรามีสติรู้ตัวก็เลือกใหม่ทุกครั้งแล้วก็อย่างต่อเนื่องจากพี่ดิวนั่นแหละพอเรามีสติเราเลือกเป็นเราก็จะตั้งจิตได้ถูกต้องว่าเราต้องการอะไรทิศทางไหนนะคะแล้วก็มีอีกอันนึงที่เพิ่งเจอ ตู่ทำไว้ตั้งนานแล้วค่ะคือเรื่องของการที่ทำให้เราจูนอยู่ในคลื่นของซอสก็คือการนั่งสมาธิ
อยู่ดีขึ้นก็ไปแมทเฉยเนาะพอมานั่งสมาธิแล้วก็ไปเจอใช่ไหม
ใช่ ใช่พอเริ่มสนใจอ่ะแล้วมันก็โผล่มาแล้วแบบเสียงตู่ก็จะจะเป็นเสียงที่นักเรียนเรียนแล้วคุ้นเนาะ
คลื่นแมทอัตโนมัติ ตัวที่
แล้วเขาก็จะพูดได้นิ่งๆอ่ะเป็นเสียงภาษาไทยค่ะ
เราเพิ่งไปแชร์ในกลุ่มเนี่ยแหละมาจากดรมาให้
อ่าอันนั้นแหละค่ะ ใช่มันฟังแล้วมันสงบมากทีนี้พอเราสงบใจได้ก็แปลว่าเราอยู่ในคลื่นซอสแล้วแล้วเราเวลาเราอยากจะจงใจเลือกอะไรอ่ะมันก็มันก็จะทำด้วยความมีสติแล้วก็ละเอียดอ่อนมากขึ้นนะคะว่าเราต้องการอะไร อันนี้แหละที่เราว่ามันเป็นอะไรที่ดี
พี่พี่สินสมรบอกว่าไปค่ะพ่อกบบอกว่าพร้อมเสมอครับนี่เจอกันเรือข้ามฟาก
ไป ลงเรือกัน
อืม
<laughs> เรือข้ามฟากปากเกร็ดเนาะ
ได้เลยชอบ
หนึ่งนาทีถึง
โอเค
นะคะโอ้โห นี่ อ่ะนั่งนั่งนั่งอ่ะให้
เจ้าหญิงอ่ะ
ให้นั่งให้นั่ง
อยากอยากอยากโฟลเจ้าหญิงแบบพี่ดิวบ้างอ๋อเป็นนางงามใช่ไหมคะ
นางงาม นางงามทรงนางงาม
อันนี้คุณก็ได้ได้เค้กเลยใช่ไหมเค้กของคุณ
Red Velvet ค่ะของโปรดดิฉันค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
เอ อ บอกว่าอยู่ดีอยากกินหรือว่ายังไง
อยากกินแล้วก็แบบ นึกภาพเค้กแดงๆแบบนี้ค่ะได้กินเลย
ใช่ไหมแล้วอยู่ดีก็ไม่บังเอิญเนาะอยู่ดีๆก็เป็นอันนี้คุณตู่สั่งมานะแล้วประประเด็นก็คือร้านอยู่ดีเขาก็ทำนะเราไม่ได้ออเดอร์
ขอบคุณนะคะ ใช่ ขอบคุณมาก
แล้วก็เป็นอันที่คุณมนทนาอยากกิน
ใช่ค่ะขอบคุณมากเลย
สุดยอดหน้าตาก็คืออิ่มเอมนะอิ่มอิ่มเอมอิ่มเอมว้าวสวยทุกคนเลยน่ารักเฮ้ยมุ้ยมุ้ยเอ้
ใช่อุ้ยพ่อกบขอบคุณค่ะขอให้พ่อกบรวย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 นะคะ
ย ใช่
เราเราจะบอกนะเพื่อนๆเวลา ฟังเสียงหัวเราะเขาเนี่ยเธอจับความสุขเขาให้ได้นะเพราะว่ามันคือ key หนึ่งเลยอะ ในแก้วน้ำมีเนาะ joy is the key อะค่ะคือ joy กับ ตัวตัวคุณอะคุณไม่ต้องไป joy กับใครนะคุณ joy กับตัวเองก่อนแล้วก็
เนี่ยเดี๋ยวโชว์แก้ว
คุณคุณดิว ก็ได้บอกเมื่อกี้นะว่าให้จูนก่อนเขียนเออดิฉันก็เลยเพิ่งมารู้ว่า ช่วงที่ผ่านมาที่มันพุ่งเพราะว่าหนึ่งจูนก่อนแล้วค่อยเขียนด้วยเพราะเขียนมาเป็นปีแล้วอะเออนี่นี่ joy is the key แต่พอจูนก่อนอะมันได้เร็วขึ้นแล้วแถมพอเราไปเจอคลิปสมาธิของตู่ค่ะ
เหรอ ถ่ายรูปให้หน่อย
อันเนี้ย วันนั้นแหละที่ว่าได้ได้ครึ่งแสนอะก็คือเราฟังอันนั้นมาสามวันแล้ว
ว้าว
ฟังคือแบบ
ฟังอะไรจะได้ไปฟัง
ฟัง
คลิปจูนจิต
ด้วย
คลิปจูนสมาธิของตัวค่ะที่เป็น
ของตู
คลิปสมาธิอะเหรอ
ภาษาไทยอ่ะใช่ที่เป็นเสียงตัวค่ะ
หลับตา
สิบห้านาทีอ่ะเออ
ไม่ต้องคิดอะไร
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 เดี๋ยวเดี๋ยวเตยแชร์ให้ทุกคนเดี๋ยวเตยแชร์ขึ้น
ไม่ต้องทำอะไร
เออเราก็เลยแบบ
หน้าเพจให้เนาะ เผื่อใครแบบไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
เออเรามาเพิ่งมาแก่จากสองท่านเนี่ยค่ะว่าอ๋อเราเราฟังแล้วเราได้นี่หว่าเพราะว่าเราฟังแบบฟังเฉยๆอะปล่อยใจให้มันอยู่กับสิ่งเนี้ยค่ะแล้วก็วันนั้นขับรถเข้ากรุงเทพ
นั่งสมาธิอะนะ
ใช่ขับรถแล้วก็เปิดเสียงตู่อันเนี้ยสิบห้านาทีเนี่ยแล้ว
อ๋อ
นอนหลับเลย
ไม่หลับไม่หลับ
ขับรถ
ขับรถขับรถแล้ว
ไม่ต้องคิดอะไร
แล้วเราก็เราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเป็นวันแรกที่เราขับแล้วเราได้ยินเสียงล้อมันมันกึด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 กับถนนอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ
เหมือนเราตั้งใจแบบ
ื ม
ฟัง ตั้งใจอยู่กับตรงนี้อะไรใจมันไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องอื่นนะตั้งใจอยู่กับตรงนี้อะไรเงี้ยสิบล้อรถพ่วงจะมาใกล้เราก็ไม่กลัวอะไรเงี้ยเราก็จะขับเข้ากรุงเทพด้วยความสุขอะไรเงี้ยค่ะคือแบบเฮ้ยมันเป็นการเงียบที่ที่ดีอ่ะเออเหมือนที่พี่เลี้ยงบอกเนาะนิ่งๆนิ่งๆอะค่ะพอกลายเป็นว่านิ่งแล้วมัน มันปล่อยวางอะแล้วผลลัพธ์มันก็เข้ามาแบบ แบบจงใจสร้างอะค่ะเออชอบชอบมากแล้วก็
ทะลักเลยเนาะ
ทะลักเลยค่ะแล้วก็วันนี้ที่
ไปค้นของก็เจอเงินเหรอ
เจอจัดห้อง
<laughs>
ใครไม่รู้บอกว่าจัดบ้านให้เรียบร้อยแล้วจะรวยขึ้นใช่ไหม
แล้วมีคนเจอตามด้วยนะ
ใช่ไหม
ใช่พอคุณเป็น Data คนก็ไปเจอ
นุ่มนิ่มไง
เอานุ่มนิ่มเจอเจอตามใช่ไหมดิฉันก็เลยแบบไปจัดเรียงห้องให้มันดีปรากฏว่า
ตามเต็มเลย
ถุงเงินอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เก็บไว้ก็ไปเจอแบบ เออ เราก็เอามานั่งนับอย่างมีความสุขนะ เงินอย่างอื่นก็ไหลเข้ามาจากตอนที่นั่งนับ เนี่ยค่ะเราก็เลยแบบ
เพราะมันเป็นไวเบชั่นเนาะรู้สึกมั่งคั่งในตอนนั้น
อ๋อ ใช่ แล้วก็แบบไม่ได้คิดว่าเขาเป็นกี่บาทนะ คือนั่งนับ นั่งเรียง นั่งอะไรอย่างเงี้ย ว่าอุ๊ยสมบัติของเราเล่นเป็นแบบ
นี่เป็นความรักจากซอสเลยนะส่งมาให้เนี่ยเห็นปะ
treasure อะ นั่งนับเออ
ได้บังเอิญ
จริง ก็เลยแบบ เออ มัน มันได้แบบเนี้ยค่ะ จริงๆ ทุกคนมีเวของตัวเองเนอะในการที่จะเปิดรับอะไรก็แล้วแต่ที่คุณใช้คำว่ารอไหม หรือว่า ยังไม่รู้ว่ารออะไรจริงๆ บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่มันรอคือรออะไร
แต่ว่าขวัญเขาเป็นคนสื่อสารกับเสียงภายในดีมากเลยนะเพราะว่ามีอะไรจะถามซอสตลอด
อ่า ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สังเกตละแบบจะฟังตลอดเหมือนซอสนำไปทางไหนก็จะไปตามซอสนำอ่ะ
ใช่ใช่
จะเป็นคนที่ฟังข้างในละเอียดดีมากเลย
ใช่ค่ะ เพิ่งมาละเอียด ไม่ เมื่อไม่นานมาเนี้ย เพราะว่าพอฟังคนอื่นมามากอะ ถามตัวเองทุกครั้งว่ามันใช่ไหม มันใช่
เนี่ยซอสเลยแบบเนี้ยถ้าแบบถามละเอียดว่ามันใช่ไหมมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือถามซอสเลยอ่ะ
เสียงตัวเองไหม อ่า ขอบคุณมากค่ะ นั่นแหละ ก็เลยพอฟังละเอียดแล้วมันได้มากขึ้น มันแบบผลลัพธ์มันชัดอะค่ะ
นะ
มันเลยแบบ โอ้ แล้ววันนี้ก็มาอยู่แบบแวดล้อมในหมู่นางฟ้าเทวดา พ่อจอยอิสคีค่ะ
ใช
<laughs> หุยมีแก้วด้วย
่
มีคนบอก
ใช
อ่า
่
นั่นแหละขอบคุณมากค่ะ
เนาะ
ที่วันนี้ได้มาเจอหนามเตย คือเราอะนะ
นี่
รักสองคนนี้มากฮะ
พอลงพอลงมาแล้วก็เงินเข้าด้วยนะอันเนี้ยพอเขาลงมา
เงินเข้า เงินมันมาตามความสุข เงินซอสไม่รู้จักความ บอกได้ไหมไม่รู้จักความขาดแคลน
ขาดแคลน
พอคุณมีความสุข
เอออันนี้คีย์ในคอร์สคีย์ในคอร์ส
อยากอยากเนื้อเค้กก็เก๋
อ่าพอคุณมีความสุขอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไรอะ บางทีมันไม่ใช่เงินเนาะ เพราะอย่างเราได้มาแล้วเป็นรถยนต์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
น่าอร่อย
เที่ยวรอบโลก
อ่า แต่ว่าคุณอะไปรู้จักความสุข ไปรู้จักตัวเองให้มันชัดๆอะค่ะว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ากิน มาก
ขอบคุณมากหนามเตย ฉันแบบ
น่ากิน
ดีใจด้วยนะคะได้มาเจอกันผ่านกายภาพเลยเนาะ physical friend อ่ะรอดรอดห่วงมาคูมน้ำตาอ่ะแบ่งปันหน่อยค่ะ
อีกแล้วโดน
คุณคุณนะ
อีกแล้วโดน
อุตส่าห์แบบหนีออก
อันนี้เพจไหนเนี่ย
อุตส่าห์หนีออกนอกโดมไปแล้ว
หนามเตยอินสปายเหรอ
เฮ้ย เขียนหนังเตยเหรอ
อันนี้เพจไหนเนี่ย
เพจน้ำเตยดิใครจะไปไลฟ์เพจดังเขาล่ะใครจะไปกล้าไลฟ์เพจดังเขาเนี่ย
อ๋อ เอาเหรอ เออสวัสดีทุกคน
นี่ออกกล้องเก็บค่าตัวปะเนี่ย
พ่อกบบอกพี่หนามเตยงดงามสุดยอด
เออ
โอ้ยพอมันเกิดหนักเตยหน่อยสิ
อืมอวยพรไปเมื่อวานแล้ว
เอาอีก
เออก็เอ่อจิตวิญญาณสูงส่งแล้วก็สมความปรารถนาทุกประการ
สาธุ
เออมีความสุขแต่ทุกวันนี้ก็คือดีมากๆอยู่แล้วล่ะอื ม
ไม่ฝากอะไรสักคีเหรอ ไม่แบ่งปันอะไรเหรอ
ฝากไปแล้วเมื่อกี้แต่คิดคีย์ใหม่ก่อน
<laughs> คิดคีย์ใหม่หน่อยสิ
เออคีย์ใหม่แบบ
เรา
ง่ายง่ายสุดเลยนะ ก็คือการอยู่ flow บนคือง่ายสุดเลยเหมือนอยู่แบบโหมดการเปิดรับ อันนี้คือไม่ต้องสร้างอะไรด้วย แต่ว่า flow ต้องสูงจริง
เออเออเอออันนี้แพงแทบไม่ต้องสร้างอ่ะ เพราะว่า ซอสเขารู้ดี
ๆเออ
ซอสเขารู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะต้องการอะไร
ใช
แล้วถ้าเราแบบอยู่ใน
่
vortex อ่ะใน vortex มันมีทุกอย่าง
ใช่
พอเราอยู่คลื่นด้านบน คือ เขารู้หมดอะว่าเราต้องการอะไรทุกอย่างมันแทบจะจัดเรียงมาแบบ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 อัตโนมัติ
ใช่แต่แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าห้ามปรารถนาอะไรนะ เราสามารถปรารถนาได้ปกติปรารถนามันก็คือการมีความคิดที่เราต้องการนั่นแหละการเล่าเรื่องใหม่การ ask อะไรมันคือการความปรารถนานั่นแหละ แต่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าคนแบบไว้สูงจริงๆอ่ะเขาก็จะค่อนข้าง allow จริงๆไงเคยมันมันมีคนแบบนี้จริงๆนะที่ allow จริงๆอืม
เราชอบอันล่าสุดที่เราฟังแล้วเราได้นะคือ Inspire Action
อ่า
Inspire Action เออ นี่แบ่งปันหน่อยสิ Inspire Action
เอ่อ inspiration สอน สอนในคอร์สกฎแรงดึงดูดกับการเงิน เพราะว่าคนที่รู้สัจธรรม ส่วนใหญ่เลยนะ จะไม่เคลียร์
เฮ้ยแพงแพงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ต่อต่อต่อ
อ่าจะไม่เคลียร์
เออเฮ้ย
อ่าไม่เคลียร์ว่าเอ้าฉันรู้สัจธรรมฉันจะดูดอย่างเดียวได้ไหมแบบอารมณ์เหมือน สมมติเป็นทำอาชีพอะไรอยู่ก็ลาออกจากงานนั้นเลยไหมอะไรเงี้ยเหมือนเพราะว่า
โอ้นี้คนเข้ามาถามเยอะมากอะ
เพราะว่าจริงเออจะเราจะเห็น Data คนเยอะมากคนที่รู้สัจธรรม
แล้วนี่สมมุติเรื่องน้ำ น้ำเต้าหู้อีกนะ
<laughs> คนที่รู้สัจธรรมแล้วก็เขาเห็น Data ที่ว่าเอ้ยเขามีชีวิตดีจังเลยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันเกิดจากการที่เขาฝึกฝนแล้วก็จนเขาได้รับความ well being ใช่ไหมแต่ว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยฉันแบบสมมติตอนนี้ฉันมีงานอยู่อะไรเงี้ยก็คืออยู่ๆลาออกอะไรก็
ก็จริงๆก็ได้นะเราก็เป็นอย่างนั้น
ลองไป ก็ได้เออจริงๆมันก็ได้แต่ว่าอยาก
แต่ต้องไป checklist ก่อน
กระจ่างก็ไปฟัง ไปฟังในคอร์สอ่ะ
ต้องไป checklist นะ
อ่า
ต้องไป checklist ความเชื่อก่อน
เออ ใช่
อันนี้มีหลานคุณเข้ามาด้วยนะ
<laughs>
เข้ามาทางบ้าน
มาทั้งครอบครัว
อาทางครอบครัว Happy Birthday ค่ะพี่วาด
เออ อืม
เดี๋ยวนี้วีซ่าไทยเขาจะเข้าเยอรมันได้แล้วนะพี่วาด
เออ
เฮ้ยจริงดิ
ใช่เดี๋ยวนี้เหมือนเหมือนเหมือนยุโรปเขาเริ่มจะไอ้นี่
เป็นอีกหนึ่งลิสต์เลยประเทศ
พาสปอร์ตไทยเหรอ
แล้วอะ ไทยแบบใช่เหมือนเข้าได้โดยที่ไม่เหมือนรัฐบาลเขาไปคุย
นี่เดี๋ยว พี่วาดมา confirm นิดนึงจริงไหม
มีเรื่องท ไม่ใช่เชงเก้นเหรอ
เชงเก้นอ๋อ
แปลว่าการที่เรา co-create แล้วสะไว้หมู่มันส่งผลแล้วตอนนี้
นี่ไงเอ่อ หลานผู้
น้องอิ่ม
น้องอิ่มบอกใช่ค่ะแวะมา
น้องอิ่มน่ารักเวอร์
อืม <laughs>
ชื่อดีจังที่น้องอิ่ม
ใช
น้องอิ่มก็ได้ผลลัพธ์รัวๆเลยนะแบบทั้ง่ทั้งเรื่องงานเรื่องยอดเรื่องอะไรเนาะ
่ ใช อ๋อดีจังเลยดีใจด้วยดีใจด้วยได้แบบง่าย
ดีใจเวอร์เนาะ
เอาอยากปลดล็อกคีย์แพงๆเรื่องเงินไปเรียนกันเด้อไปกันด้วยกัน
เตยสวยสดใสจังนี่ไง เปี่ยมมีคนแบบ ไอ้นี่ด้วยอะว่าใครส่งดอกไม้ให้เรา
นี
เปี่ยมเหรอ่ แซว
เรารู้เรารู้
<laughs> ขอบคุณเปี่ยมมากเลยนะคะ ดอกไม้
<laughs> ขอบคุณมาก
โอเค เดี๋ยววันนี้ไปไปแล้วนะทุกคน โชว์โชว์แก้วเฉยๆโชว์แก้วกับโชว์รูป
ๆนี่เดี๋ยวเอาเอ้ยเค้กไม่ได้ถ่ายตอนแรกเลยเนาะ
Red Velvet
ก็ถ่ายอยู่อร่อยมากๆนะคะ
อร่อยมากเนื้อนุ่มเนียนละมุน
อร่อยมาก
นี่
อันนี้เป็นไว้การสร้างของครูมนทนา
ขอบคุณค่ะ
ใช่
เนาะ
อันนี้ก็สร้างเพราะดูอินไอ Pinterest บ่อยมากอันเนี้ย
เออ
Happy Birthday นะคะ ได้งานหลังจากดูไลฟ์พี่หนามเตยสุดยอดเลย แล้วก็เล่าเรื่องใหม่ด้วยนะ
อืม อืมอืม หลักๆคือการ
แล้วก็ได้รับด้วย
หลักๆคือการเล่าเรื่องใหม่นั่นแหละ มันก็คือการสร้างนั่นแหละ
ตอนนี้ก็เลยแบบน้องอิ่มก็คือมีแต่เจริญรุ่งเรืองอย่างเดียวอะชีวิตตอนเนี้ย
เออสุดยอด
ไม่รู้มันง่ายอะเนาะไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน
ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน
ก็ไม่รู้จะทำไง หลานอิ่มดูอยู่เออโอเค เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะทุกคน
อ่าโอเค
พี่อาซีบอกว่าขอให้สวยแล้วสวยอีกรวยแล้วรวยอีกหัวเราะอร่อยยิ่งขึ้นไป เค้กอร่อยไหมคะ รีวิวหน่อย
อร่อยอ่าต้องให้อะไรนะอร่อยยังไงนะ
อร่อยค่ะเนื้อเนื้อนุ่มเนียนละมุนดีมากค่ะ
เนื้อนุ่มเนียนละมุนดีมากนี
อร่อยนะคะ ค่ะ
่
บางเจ้ามันไม่ได้ว่านะคือเขาจะกระด้างแต่อันเนี้ยมันจะนุ่มๆแบบ
อ่
อ่
เข้ากัน
า
าละลายในปากเลยเนาะ
ดีมากค่ะ
อ่า
หมดไปแล้วค่ะหนึ่ง
นี
หนึ่งฝ่ามือ่ค่ะ
อันอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครูอ่านเอากลับบ้าน
เอ้ย
เฮ้ยโอ้ ของครูอันเลยนะเนี่ย
ของโปรดของโปรดอ่ะ
เราชอบกินมากใช่ไหมเปี่ยม โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปแล้วกันเธอ
เฮ้ยทำไมมีคนวิดีโอคอลมาด้วยอ่ะ
อุ๊ย
อ่า
นุ่มนิ่มก็มา
อ่ะ มีคนวิดีโอคอลมา
โอ้เราจะเห็นไหมเนี่ย
จะเอ น้องขับรถมาเลยเหรอ
พอดี
อยู่ไหน มาแล้ว เราอยู่บ้าน เอาคุยกับน้องเตย
เดี๋ยวนุ่มนิ่มก็ตามมา นุ่มนิ่มจะเป็นกรุ๊ปโคกรุ๊ปพิเศษ
อ๋อ
วี ไอ พี ไง มหาเศรษฐี วี ไอ พี อ่ะอวยพรให้หน่อยสิ
เราหลีเสียงไว้เออ
รวยรวย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นุ่มนิ่มมาอวยพรเอง
ได้ยินแต่รวยรวย
อ่า
ให้นุ่มนิ่มจะเป็น
เฮ้ย
หุยเขาถูกหวยอีกแล้ว
เฮ้ยนุ่มนิ่มถูกหวยเหรอยินดีด้วย สำเร็จแล้ว
เรื่องวีซ่าพี่รู้จักโพสเตยโอ้โห คนเขาก็ถูกหวยกันแล้วนะคะตอนนี้
เขาเขาให้เราโพสด้วย
พอดีเมื่อวานฟังคลิปเสียงนำคุณตู่นั่งสมาธิ
เออ
ได้แล้วได้แล้วบอกเลย
อับบาฮัมฮิก เด้งขึ้นมาดีมากๆฝากกอดครูอ่านด้วยสุดปัง
อือ อ่า
นี่
มีคนฝากกอดครูอ่านด้วย
ใครอ่ะ
พี่พี่รถ
อ่ะพี่รถ I love you
อ่ะเดี๋ยวไปแล้วนะทุกคนเพราะวันนี้มาฝากคีย์เนาะ
พี่บุ๋มไม่มา พี่บุ๋มไปไหนอะ
อืมพี่บุ๋มอยู่ใกล้บ้านพี่เลี้ยงเลยพี่เลี้ยงนัดเจอพี่บุ๋มได้เลยนะ <laughs> อยู่ฝั่งทนโอเคขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะสุขสันต์วันเกิดขอบคุณมากเลยนะวันนี้มาแบ่งคีย์สั้นๆเนาะทุกคนจะได้แบบ get to the point
เดี๋ยววางก่อนได้วางก่อนเด้อ
<laughs> get to get to the point เนาะทุกคนโอเคไปละ
บ๊ายบาย
อ๋อเขาบอกเขาเข้าไปในไลฟ์หนังเตือนไม่ได้เขาเลยบอก
เอาเหรอทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
เขาบอกเขากดขอเข้าไลฟ์แล้วเขาเข้าไม่ได้
เอาเหรออ่ะบ๊ายบายหน่อยเร็ว
เย้
เย้
Happy birthday
bye หน่อยค่ะ bye หน่อยค่ะทางบ้านทางบ้านรอดูอยู่ค่ะ คนทางบ้านรอรอดูอยู่ ขอให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปถูกหวยกันทั่วหน้าโอเคบ๊ายบายนะคะ ดีใจกับทุกคนนะคะที่ถูกหวยนะคะเงินเข้าทุกทางค่ะ